สวัสดีครับผมมื้อนี้ ผมสิพาพี่น้องมายามเบ็ดครับผม มาหายามเบ็ดน้ำคลองนะครับ พอผมใส่เบ็ดไว้น้ำคลองนะครับ นี่ครับผม มาแล้ว หลังแรกพี่น้องหลังแรก ตอนแรกก็ว่าสิบ่ได้ถ่ายหรอกครับ พอผมใส่เบ็ด21หลังอะนะ ก็เลยเห็นปลาติดก็เลยหยิบโทรศัพท์มาถ่ายนะครับผม พอดีเห็นเป็นหลังแรกนะครับ นี่ครับปลาดุก เงี้ยก็เงี้ยขี้ดิดนะครับ นี่ ไปเบิ่งอีกครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เร็วๆ
ปลาควาครับ เฮ้ย ตัวงามเลยว่ะ ล้างกันบุดล้างกันหมดแล้ว สองลังติดแล้วครับ โอเคครับ
ไปเบิ่งหลังพุ่นกันไปเบิ่งหลังพุ่นกันยังจังว่าเบิ่งหลังนี่ เที่ยมันหลุดก่อน ไปเบิ่งกันนะ ติดบ่ ไปเบิ่งกันนะ
มาพี่น้องมา
ตื่นเต้นคัก คุเฮียก่อนซะ โอ้จม เอาขึ้น โอ้ยหลุด โอ้ ก็เสียดายเนาะ
ตัวบักใหญ่ โอ้ ปลาดุกตัวใหญ่เลย เสียดายครับพี่น้อง เบิ่งนี่ อันนี้ยังตัวน้อยๆ เด้ ว่าหั่นตัวบักใหญ่เลยว่าหั่นนี่ เบ็ดจมทั้งหลังเลยครับว่าหั่น เสียดาย เสียดาย หาบ่ได้อีกแล้วหั่นอยู่ หลาย เสียดายซ้ำตัวว่าหั่นดอก โอ้ยซะ จมครับ จม จมลงไปเดียวเลย
โอ้ มดแดงกัด
เนี่ย หลุดบ่
หึ
หลุดให้ติด
ติด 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 ตายยัง
พอหน่อย
ระวังหลุดอีกเด้อ หลุดอีกคือตัวว่างหั่น หายเด้ เอามาขึ้นมาทางอันรถว่ะ
เฮ้ย บ่น่าเลยว่ะ เฮ็ดหลาย
สามตัวนี้ก็บ่เท่าตัวนั้นว่าสิ
สามตัวนี้ก็บ่เท่าตัวนั้น แนมเห็นเลยแม่ว่าหั่นแม่ ได้อยู่ดอกประมาณนี้แล้วว่าหั่นนี่ กำหุ่มแล้ว ตัวกำหุ่มแล้วว่าหั่นนี่ เบิ่งแล้ว
เอ้ยเนี่ย หลุดอีกตัวนี้ เอาแม่ เอาแม่ กูลุ้น มาแม่ มาลูก
ใจเย็นๆ ท่านผู้ชม ใจเย็นๆ ท่านผู้ชม
ตัวนี้บ่หลุด ตัวนี้บ่หลุด
เออ
โอ้ย ย่านตะหลุดอะ
นี่
โอ้ มา มา มา
ไปไกลกัน นี่ครับ บ่หลุด ตัวนี้บ่หลุด เออ มาแล้ว โอ้ย นี่มาแล้ว สี่ตัว นี่สิหลุดอีก บ่หลุด
ไปละ เอาไหม เอาไหม อย่าหลุดเด้อลูก อย่าหลุดเด้อ ลุ้นคักกว่าลุ้นหวยอีก
บ่หลุด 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 มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว บ่ได้ถ่าแล้วครับ งานนี้
โอ้
บ่ได้ถ่าคือโตหั้นเด้อนี่ โตหั้นนี่ลีลาสถานโพดว่าเพิ่นนี่
ยังอีก
นี่ นี่ นี่
ไปแม่ ไปแม่ เร็ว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  หลุดก่อนนี่
เอ้า ตัวนี้ก็เป็นจังซี่วะ
ตัวนี้คือมีแผล
อีปูวะนี่
สงสัยตัวอื่นกัดมันมั้ง มัน
แสดงว่าอีปูกัดเอง
มันหนีบ่ได้ไหม
งั้นเป็นโรค
บ่แม่นดอก
นี่จะใส่เดียวเลยครับ เอา
ติด ติดอีกแล้ว ติดอีกแล้ว กลับมาหม่องเก่าก็ติด ระวังมัน ระวังล้มเด้อ ใจเย็นๆ มา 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 มา
อันนี้ยามกลับขึ้นมาเลยครับนี่ ยามกลับขึ้นมาครับนี่ มา
มาเถอะเนาะ
จำ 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 จำ
เบ็ด 21 หลัง
เบ็ด 21 หลังครับ ที่จริงบ่เบ็ดไว้ 25 มันใส่ได้ส่ำนี้นะครับ เอา เนี่ย หลังนั้น หลังนั้นก็กิน
แต่ว่า
แต่ว่ามันหังบ่ถืก
คันย่างหลายรอบนี่ก็ได้หลายอยู่เด้นี่
ย่างดูเอา
มันคัก ฝีมือบ่ตกเลยเนาะคุณเสถียร
บ่ครับ ฝีมือยังคือเก่าครับ หาหนูหาปลาได้การคือเก่า เอาละครับพี่น้อง อันนี้คือรอบเดียวนะครับนี่ รอบเดียวได้จักตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้เจ็ดตัวครับ รอบนี้ได้เจ็ดตัวครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกครับ ถ้าเบิ่งอีกยามมื้อเช้านะครับผม คันบ่ยามมื้อเช้าก็หาเที่ยคันมันก็อยากมาอีกจังซี้นะครับ ถ้าบ่ทันดึกนะครับผม เอา เดี๋ยวผมก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันในมื้ออื่นเช้านะครับผม สวัสดีครับ